อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมหน้าหาดนะ ไม่รู้ชื่อโรงแรมอะไรแต่ว่า น่านอนอยู่นะ ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดี โอ้ เจอแล้วฮะ ชื่อโรงแรม เดอะไทยรีสอร์ทนะฮะ จะอยู่หน้า สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วครับ ดีมงไทยนะฮะ แล้วก็อันนี้น้องเอียนะภรรยาผมเองครับตอนนี้ก็ เป็น อี พี ที่สามหรือเปล่า ใช่ไหม อี พี ที่สามหรือว่า อี พี ที่สี่วะ อี พี ที่สาม ของรายการเที่ยวกับเมียนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันที่ หาดบางแสนนะฮะ
หาดบางแสนนะฮะ
ก็ประมาณนี้วันนี้คนเยอะมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวกันยังไง เดี๋ยวเอาสถานที่มาให้ชมกันนะครับ เจอกัน วันนี้เราก็มากันสี่คนนะฮะ ภรรยาและก็ พี่ๆเพื่อนๆที่ นะฮะ แต่ว่ามันเสียตรง ใส่อะไรอ่ะ ใส่ชุดตัดอ้อยนะฮะ <laughs> เราก็จะลงไป เล่นน้ำกันนะฮะ ว่าวันนี้น้ำจะเย็นหรือ จะร้อนหรือยังไงนะฮะ บรรยากาศวันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ เหมือนว่าฝนจะตกนะฮะ สวยงามมากนะฮะ
นาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร เธอชอบมาทำให้เขินเธอคิดอะไรถ้าเกิดฉันรักกันมาจริงๆเธออย่าเพิ่งทิ้งกันไป
นางเอกนางเอกของผมนะ
เธอเข้ามาทำให้ใจฉันหวั่นทั้งๆที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอทำใจฉันสั่น น้ำเสียงที่คุยกันมันก็ยังไม่ชัดเจนพอที่ทำให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคือคนที่สมควรรอทำยังไงไอ้ฉันมันนั้นลงไปก็เธอนั้นน่ารักไม่ให้ฉันรักก็คงจะเสียดา อยากบอกว่าเธอคือ my type แต่กลัวว่าเธอจะใจร้ายเธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร Oh baby เธอก็รอเธอนะฉันไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
เดินตามเดินถ่ายไป
ขนาดเนี้ยจะให้ไปหลงใคร เธอน่ารักขนาดเนี้ยจะให้ไปรักใคร
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในหาดแล้วนะครับ เราก็กำลังเดินเล่นน้ำเล่นทรายอะไรตรงหน้าหาดนะฮะ ไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้ผมก็แต่งตัวมาแบบชิลๆบ้านๆเลยนะฮะ แล้วแต่ช้างดาวนะ
แล้วแต่ช้างดาวอะฮะ
แล้วก็เสื้อเสื้อตัดอ้อยนะ
เสื้อตัดอ้อย
แล้วก็มากันแบบชิลๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินข้างหน้านู่นว่ามันจะมีอะไรนะฮะ แล้วพอหลังจากเราเดินเที่ยวชมหน้าหาดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะพาไปที่จุดชมวิวฝั่งนู้นน่าจะเป็นเขาสามมุกหรือเปล่า โอเคครับ เจอกันที่นู่น ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงกว่านะฮะ เราก็แวะพักกินข้าวกันชิ วๆ
Em lên nó ta biết một theo
ก่อนนะฮะ ก็ม
lúc không yêu不少。
ีส้มตำไก่ทอดหรือย่างก็ไม่รู้นะ แล้วก็จิ๋มนะฮะ หอย <laughs> หอยจะหอยนางรมใช่ป่ะ หอยนางรม แล้วก็มีกุ้งเผานะฮะ กับผลไม้เล็กน้อย ข้าวเหนียวนะ ก็
嗯，cái nhiều
นี่ครับ
bây giờ chỉ cho mà cũng
จะเรียกป้าหรือเรียกพี่ดี เรียกพี่เมย์แล้วกัน อันนี้เป็นเผานะกุลีเผาอะสองภาษามาเดาเรียกว่าอะไร <laughs> อันนี้ก็มอ มอเอียเมียนะฮะ
มอเอียเมียนะฮะ
你在家地方，嗯。
โอเค แล้วก็อยู่ริมหาดเลยนะครับ ริมหาดเลย ประมาณนี้
Mà rau mà hỏi
โอเค ผมจะทำการกิน กุ้ง
chim nó
นะฮะ
Ừ, giáo gì hếtแต่ไม่ก็เปิดหนอ我ก็อีกก็หนอื
อืม อ ม อื้อหือ กุ้งเผาก็
你下不了很家呀，你。
แซ่บมากนะครับ แต่น้ำจิ้มเปรี้ยวไปหน่อยนะไหนลองหอย ลองกินจิ๋มนะฮะ
ลองกินจิ๋มนะฮะ
<laughs> เนี่ย หอยนางรมเต็มคำ อือหือ
Lờ nên nó cũng đi cô tế nè. Ừ nè. Nó cũng đi tế nè.
อือหือ คือจะบอกว่า ซูซ่านุ่มๆแตกในปากโอ้โห เมนูต่อไปปลาหมึก ย่าง อ๋อ
Chỉ cho cái con gạo lúc thằng xả lẩu chè nó. Tụi nó nói chào quá tụi nó nè.
นะ
你就别好弄。
Ôi ô ôi ô
嗯，
ôi ô.
ดู
要多都没有，
พี่เมย์ทดสอบ
哪有？
ว่าอร่อยไหม
喏，
เป็นไงครับปลาหมึกย่างบางแสน
เหมือนปลาหมึกทั่วไป
<laughs>
อร่อยว่ะ
ปลากั้ง
Cá cơ.
อ่า
Nó chỉ mà đơn giản thôi.
<laughs>
Cá cơ gì mà. มีกี่มิ้นจีละซื้อ
อืม
อือหือ
โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิม ปลาหมึกย่างบางแสนดูนะฮะว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนนะฮะ นี่โอ้โหน่ากินมากนะ อ้าวอืม สุดยอด คือแบบว่ามันกลมกล่อมนะฮะมันมันดี สุดยอดเลยนะฮะ
อือหือ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรา ลงมาหน้า
โอ้โหแกยาก
หาดกันนะไม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ บางแสนนะฮะ
โอ้โหนะ
หันไปดูกล้องเนี่ยเออ <laughs> เดี๋ยว จะหมุนดู วิวรอบๆนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะ คนเยอะแยะเลยนะวันนี้ เริ่มมีคนเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากตะกี้ที่ฝนตกนะฮะ
ฝนก็ยังตก
จริงๆแล้วถ้าเมียไม่ท้องก็เราว่าจะไปเช่าบานาน่าโบ๊ท ซิ่งกันสักหน่อยแต่ว่าวันนี้บังเอิญ เมียท้องนะประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วก็ต้อง save save ไว้ก่อนนะฮะ
สี่เดือนท้องสี่เดือน
นี่ฮะ ท้องสี่เดือน โคตรเปรี้ยวอ่ะดูลองอกเออเย็ดแค่ <laughs> โอเคลุยกัน มาที่ ก็ ไม่มีอะไรมาก ลงมาก็แค่ลงมาเล่นน้ำแค่ประมาณแค่เข่านิดเดียวเนี่ยครับเพราะ เมียเล่นไม่ได้ด้วยก็ ไม่ค่อยสนุกแล้ว เรา น่าจะไปที่เกาะอื่นนะครับว่าจะมีที่สวยๆให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันหรือเปล่าโอเค เราไปเจอกันเลยดีกว่าไป
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard. Work, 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 work.
Uh, diamonds all in my ring, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. Hundred thousand champagne, nigga. Yeah, my money insane, nigga. Yeah, I'm making it rain, nigga. But I was just on a plane, nigga. Buying gear, flying here. Fuck what you heard, it's my time of year. Uh, uh, uh. If I'm in the club, I get a hundred stacks. I'm always rolling up, so I get love for that. Them niggas stole my swag, but I don't want it back, my nigga. Uh, uh, uh.
อ่า ตอนนี้เราก็ย้ายฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งของ หาดบางแสนแล้วนะฮะโอ้โหตรงนี้ ดูดีกว่าตะกี้เยอะนะฮะน้ำใส แล้วก็มีหาดทรายมีโขดหินให้ดูวิวอะไรชิวๆนะฮะเพราะว่า ผมชอบแบบนี้มากกว่านะฮะ มันยังไงอะ โอเคกว่าเอาง่ายว่ามันได้ฟิลกว่า คือ รอบๆก็ ดูจะน่าสนใจกว่ามัน ไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนตรงตะกี้นะครับ ตรงตะกี้คนเยอะมากแล้ว จน บางทีน้ำแบบโสโครกเลยอะอ่ะดูคลื่น โอ้โหก็ได้ อ่ะ คลื่นตรงนี้แล้วกัน โอ้โห นี่ไม่เท่าไหร่ โอ้โห หืมคือแบบว่าเปียกเลยฮะ ก็ได้โอเค เดี๋ยวผมต้องลงเล่นน้ำแล้วล่ะตรงเนี้ยเพราะมันสดชื่นนะฮะสดชื่นมากๆโอเคครับ เอาแล้วครับมีการงมหอยกันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ พี่เมย์นะฮะ กำลังงมหาหอยอะไรอยู่ผมก็ไม่รู้นะฮะ เท่าผมก็กำลังหาอยู่นะฮะ และ เมียผมก็ กำลัง <laughs> หอยเรืออะไรบางอย่างอยู่นะฮะตอนนี้ มีการหาสมบัติกันแล้วนะ <laughs> อือหือ ตรงนี้โคตรได้ฮะ วันนี้เรามาเที่ยวคือเราจะเอาบรรยากาศล้วนๆเลยนะฮะ บรรยากาศทั้งนั้น อืม ดูขบวนการหาหอย สามสาวสามมุมนะ โอ้โห โคตรเฟี้ยวเลย อือหือ นางเอกหนังจีนวะเนี่ย โอ้ น้ำซัดมาเต็มๆ ทุกคน อ่ะ <laughs> โอ้โห โคตรได้ฮะ สุดจัดเลยตรงนี้ อือหือ ต้องมาแล้วนะฮะต้องมาแล้ว ใครที่ยังไม่ได้มาต้องมาแล้วนะ แต่ถ้าไม่รู้ทางก็ให้ผมนำทางให้นะฮะ มีคนบอกทางให้ผมนะฮะผมรู้ทางลัดที่จะมาถึงจุดนี้ได้ฮะโอเค โอ้ เขาบุบเลยหอย โอ้โห ดูฮะ เปลือกหอยทั้งนั้น มีทั้งอะไรก็ไม่รู้ มีทั้งหอยทั้งอะไรก็ไม่รู้นะฮะเยอะแยะเลยนะฮะ โอเค ตามมาตามมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนี้ ตามมากันครับ ตูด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  โอเคนะครับเพื่อนๆ ทีแรกผมว่าจะไม่ลงน้ำแต่พอมาเจอตรงนี้แล้วคือแบบ โอ้ก็ได้นะครับ ต้องลองซะหน่อย แม่ ลงน้ำต่อ ไอ้เนี่ย โอเคนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปก็จะเป็นเขตของเขาสามมุกนะฮะ ก็จะมีแต่รูปภาพที่เก็บไว้ได้นะฮะ ส่วนคลิปก็ไม่มีนะ เพราะว่าแบตหมด เก็บภาพได้แค่นี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะ ถ้าคราวหน้ามีโอกาสได้ไปอีกจะเอามาให้ชมกันนะครับ ตามนั้นนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันจนน่าจะเต็มที่แล้วล่ะ ผมก็ลงเล่นน้ำอะไรไปเรียบร้อย ไปอาบนงอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆแล้วล่ะฮะ ก็น่าจะแค่นี้ วันนี้เราจะปิดคลิปกันแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป